ในสภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะ จะลงทุนอสังหาแบบไหนให้รอดไปฟังคลิปนี้กันค่ะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ มีคำถามจากนักลงทุนหลายคนเลยเข้ามาถามว่าการลงทุนปล่อยเช่าอสังหายังสามารถทำได้อยู่หรือเปล่า ต้องตอบแบบนี้นะคะว่าการปล่อยเช่าอสังหาในช่วงโควิดที่ผ่านมายังทำได้ โดยเฉพาะทำเลที่อยู่ในแหล่งชุมชน มีกลุ่มผู้เช่าเป็นคนไทยและชาวต่างชาติ และที่สำคัญนะคะที่ยังอยู่รอดปลอดภัยในการลงทุนคือทำเลที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยค่ะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ยังสามารถลงทุนปล่อยเช่าได้ยิวสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าพูดถึงทำเลที่ใกล้มหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีชื่อเสียงในเมืองไทย ที่แรกๆที่คนจะนึกถึงก็จะเป็นสามย่านนะคะ ในเมืองหน่อย หรือว่าจะเป็นโซนอโศก ส่วนอยู่ชานเมืองออกมาหน่อยก็จะเป็นทำเลแถวมหิดลนะคะ อย่างเช่นโซนศาลายา หรือที่จิ๊บอยู่ตอนนี้ค่ะ คือทำเลโซนรังสิตนะคะ ซึ่งมีมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงถึง สาม มหาวิทยาลัยนะคะ ได้แก่ธรรมศาสตร์นะคะมกรุงเทพ แล้วก็มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ถือได้ว่าเป็นทำเลที่ตอนนี้นิยมในการที่จะซื้อปล่อยเช่ามากๆเลย ถึงแม้ว่าการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาจะเปลี่ยนการสอนแบบที่ต้องมาเรียนมหาลัยเป็นการเรียนออนไลน์มากขึ้น แต่ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับการที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัยเอง สังเกตได้หลังจากที่เด็กๆเปิดเทอมกันแล้วนะคะ หลายโครงการนะคะ หลายคอนโดเนี่ยต่างมีนักศึกษาเข้ามาพักอาศัยเนี่ยเป็นจำนวนมาก รวมถึงในเรื่องของอัตราค่าเช่าค่ะ ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจเลยทีเดียวอยู่ที่ประมาณ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยทำเลใกล้มหาวิทยาลัยค่ะ เป็นทำเลที่ราคาอสังหาราคาไม่สูงมาก เริ่มต้นแค่ประมาณล้านกว่าบาทจนถึงประมาณ สาม ล้านนะคะ แต่สามารถปล่อยเช่าได้สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทจนไปถึง สองหมื่น กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ขนาดไซส์ของห้องค่ะ และตอนนี้ค่ะจิ๊บอยู่ที่โครงการเคปทาวน์โครงการที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะของ Asset Wise นะคะ ที่ไม่ได้มีดีแค่คอนโดมิเนียมเท่านั้น แต่ยังมีส่วนกลางที่จัดเต็มมากๆเลยเอาใจนักศึกษาเลยนะคะ รวมถึงมี community mall อยู่ที่หน้าโครงการด้วยนะคะ จะสวยงาม น่าเป็นเจ้าของ น่าลงทุนขนาดไหน ไปชมคลิปกันค่ะ เคปทาวน์คอนโดมิเนียมใกล้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ห่างเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง เป็นคอนโด low rise แปด ชั้นสี่อาคาร พื้นที่โครงการขนาดใหญ่กว่า เก้า ไร่ จำนวนทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ยูนิตค่ะ มีห้องพักให้เลือกแบบทั้ง หนึ่ง ห้องนอน แล้วก็ หนึ่ง ห้องนอน plus นะคะ ขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร ไปจนถึง สามสิบแปดจุดสี่สาม ตารางเมตรค่ะ ที่โดดเด่นเอาใจนักศึกษามากๆเลยนะคะ คือเรื่องของส่วนกลางค่ะ เพราะมีมากถึง ยี่สิบ โซนนะคะ รวมถึงด้านหน้าโครงการยังมี community mall ที่เป็นทั้ง Creative Space นะคะ รวมถึงมีร้านอาหารดังๆมากมายเลยค่ะ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตนักศึกษามากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่มองหาคอนโดมิเนียมที่สามารถปล่อยเช่าได้ง่ายนะคะ การซื้ออสังหาที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ จิ๊บจะพาไปชมโครงการนะ จะสวยงามขนาดไหนไปชมคลิปกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูห้องตัวอย่างและส่วนกลาง จิ๊บขอแชร์มุมมองวิธีการในการเลือกอสังหาเพื่อการลงทุนให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะ สำหรับการลงทุนอสังหานะคะ จิ๊บอยากจะมีหลักให้สำหรับนักลงทุนมือใหม่เอาไว้คิดตามก่อนที่จะลงทุนอสังหาในทำเลไหนก็แล้วแต่นะคะ ต้องมีหลักในการคิดอย่างไรบ้างนะคะคำแรกค่ะคือคำว่า knowledge นะคะ knowledge เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณจะลงทุนในหุ้น คุณจะลงทุนในกองทุน หรือคุณจะลงทุนในอสังหา ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะลงทุนนะ อย่างอสังหาสิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คือในเรื่องของ rental yield นะคะ ผลตอบแทนในการลงทุนต่อปีคิดเป็นเท่าไหร่นะคะ อย่างที่สองคือขายต่อในอนาคตจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าก็ดูจาก capital gain นะคะ รวมถึงต้องมีความรู้เกี่ยวกับทำเลที่คุณอยากจะลงทุนด้วยว่าทำเลนั้นมีศักยภาพในการลงทุนหรือเปล่า การลงทุนทุกอย่างค่ะมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนเนี่ยเสี่ยงกว่า และที่สำคัญการลงทุนโดยไม่มีความรู้เสี่ยงที่สุดค่ะคำที่สองนะคะคือคำว่า area ค่ะ area นะคะหรือคำว่า location ค่ะเป็นสิ่งสำคัญในการลงทุนอสังหามากๆเลย แต่ก่อนมักจะมีคำพูดอยู่นะคะว่าการลงทุนอสังหาดูแค่ location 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 นอกจากจะต้องดู location ของอสังหาแล้วก็ต้องดูในเรื่องของ location หรือตำแหน่งของห้องนั้นด้วยนะคะว่าห้องที่เราเลือกนั้นสามารถปล่อยเช่าได้หรือเปล่า อย่างทำเลที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ คือทำเลของสามมหาวิทยาลัยดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมกรุงเทพ มธรรมศาสตร์ หรือมรังสิตนะคะ ถึงแม้ว่านักเรียนนักศึกษาที่อยู่ต่างมหาลัยนะคะ อาจจะไม่ได้เลือกอยู่คอนโดที่ใกล้มหาวิทยาลัยอย่างเดียว แต่อาจจะมาอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่มหาลัยใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งทั้งสามมหาวิทยาลัยนี้ค่ะ ตัวจิ๊บเองก็เป็นเด็กธรรมศาสตร์นะคะ บางครั้งก็เห็นเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ในละแวกนี้เหมือนกัน รวมถึงบุคลากร รวมถึงคนที่เป็นคุณครูนะคะ ก็ต้องมีที่อยู่อาศัยที่อยู่ใกล้เคียงกัน อย่างในทำเลนี้ค่ะ ก็จะมีอพาร์ตเมนต์หรือมีคอนโดมิเนียมหลากหลาย segment นะคะ วิธีการดูของเราก็คือเปรียบเทียบเลยค่ะว่าราคาของแต่ละที่เป็นเท่าไหร่ อย่างเช่นรังสิตภิรมย์ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ปล่อยเช่าตั้งแต่ระดับราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท ไปจนถึง หกพันห้าร้อย บาทนะคะ คอนโดก็จะมีหลากหลาย segment เช่นเดียวกัน ปล่อยเช่าตั้งแต่ แปดพัน บาท ไปจนถึง สองหมื่น กว่าบาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดูค่ะ คือดู value ของ property ด้วยว่า property ที่เรามีเนี่ยมีความแตกต่างจากอสังหาของที่อื่นยังไงนะคะ สิ่งที่ดูนอกจากราคาอสังหาแล้ว อยากให้ดูประกอบนิดนึงคือเรื่องของการพัฒนาเมืองค่ะว่าจะพัฒนาเมืองไปทางไหน อย่างเส้นนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ รวมถึงจะมีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่มี plan จะมาสร้างในโซนรังสิตด้วย ตรงนี้ค่ะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้ศักยภาพของทำเลรังสิตเนี่ยมีการเติบโตในอนาคตค่ะคำที่สามค่ะคือคำว่า value ค่ะ หรือว่าคำว่า property value นะคะ property value เนี่ยจะเกิดขึ้นได้หนึ่งก็คืออสังหานั้นต้องอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ อสังหานั้นต้องสามารถปล่อยเช่าได้ระหว่างถือครอง และตัวที่สามคืออสังหานั้นต้องสามารถ ขายได้กำไรเมื่อเวลาผ่านไปแล้วในอนาคตนะคะ ไม่ใช่ว่าราคาไม่ขึ้นเลย ซึ่งในทำเลรังสิตค่ะจิ๊บถือว่าอสังหายังราคาไม่สูงมาก ราคาล้านกว่าบาทก็สามารถซื้อปล่อยเช่าได้ยิวดีถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะทำให้ property ของเราเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นนะคะ คือเรื่องของบริการหลังการขายค่ะ บริการหลังการขายจิ๊บมองเป็นสองอย่างนะคะ คือเรื่องของนิติบุคคล ถ้านิติบุคคลมีการบริหารงานที่ดีนะคะ ดูแลส่วนกลางดี มันก็จะทำให้อสังหาของเราเนี่ยไม่เก่านะคะ รวมถึงมีแผนกในเรื่องของ resale หรือการปล่อยเช่าก็จะช่วยให้เราเนี่ยหายห่วงเรื่องของการปล่อยเช่าได้ค่ะ อย่างของ Asset Wise เองก็จะมี Asset A plus นะคะ ที่ดูแลในเรื่องของบริการหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเช่า การหาผู้เช่านะคะ การทำสัญญากับผู้เช่ารวมถึงบริการเรื่องของการ resale ในอนาคตด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจิ๊บมองอย่างนี้ค่ะว่ายิ่งมันปล่อยเช่าได้นะคะ ราคาไม่สูง การเติบโต การพัฒนาเมืองมาในโซนรังสิตนะคะ มหาวิทยาลัยยังมีการเรียนการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะคะ บุคลากรต่างๆ ก็ยังเข้ามาในโซนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตราคาอสังหามีแนวโน้มที่จะขึ้นนะคะ ได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงทุนตอนนี้ในอนาคตต้องดูด้วยค่ะว่าราคามันจะขึ้นไปอีกประมาณเท่าไหร่นะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า environment ค่ะ environment ค่ะ เป็นสิ่งที่จิ๊บมองว่ามีความสำคัญมาก โดยเฉพาะการปล่อยเช่าสำหรับนักศึกษานะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่างอยากจะให้ลูกนะคะ ที่มาเรียนเนี่ยได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัย ซึ่งโครงการคอนโดมิเนียมค่ะ จะมีความปลอดภัยที่สูงกว่าการไปเช่าอพาร์ตเมนต์ ตรงที่ว่ามีเรื่องของ ซี ซี ที วี ครบกว่านะคะ มีเรื่องของการใช้คีย์การ์ดในการเข้าห้องล็อกชั้น รวมถึงการใช้ Facility ต่างๆ ไม่ต้องออกไปใช้ข้างนอกนะคะ ถ้าเรามี Facility ที่ครบไม่ว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะนะ ห้องซ้อมเต้นนะคะ หรือลูกจะไปเล่นเกมก็ยังเล่นอยู่ในคอนโด มันมีความปลอดภัยที่สูงกว่านะคะ รวมถึงถ้ามี Community Mall มี Lifestyle Mall นะคะ อยู่ด้านหน้า มันก็จะช่วยในเรื่องของความอำนวยความสะดวก เรื่องของการกิน การช้อปปิ้ง รวมถึงไลฟ์สไตล์ของเด็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันทำให้โครงการที่เป็นลักษณะเป็นเมืองเหมือนเคปทาวน์นะคะ ได้เปรียบในเรื่องของการที่มี community อยู่ในนี้นะคะ มีพื้นที่ที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้จินตนาการ ได้ใช้ทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ คุณพ่อคุณแม่ที่ส่งลูกมาเรียนนะคะ หรือส่งลูกที่จะมาอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถไว้ใจได้ว่าลูกฉันเนี่ยจะมีทั้งที่พักอาศัยแล้วก็ที่ที่ทำกิจกรรมที่ดีค่ะ สังเกตไหมคะว่าคำที่จิ๊บพูดมาทั้งหมดนะคะ คือคำว่า เค ค่ะ K Knowledge A Area V Value แล้วก็ E Environment ค่ะ นี่ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เอามาฝากสำหรับใครที่อยากจะลงทุนอสังหาในช่วงนี้นะคะ ลองพิจารณาดูค่ะว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้ามีหลักในการคิดประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้คุณสามารถลงทุนได้อย่างปลอดภัย จะบอกว่าลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงใช่ค่ะ แต่ถ้าเราคิดวิเคราะห์ดีๆนะคะ ว่าทำเลไหนนะคะ อสังหาชิ้นไหนนะคะ สามารถลงทุนได้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้ มันก็จะสามารถทำให้เราลงทุนยังคุ้มค่าและได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ค่ะ ห้องตัวอย่างที่จิ๊บอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เป็น หนึ่ง ห้องนอนนะคะ ที่มีส่วนของ partition กั้นห้องละเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทค่ะ ปล่อยเช่าได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนในการลงทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะคะในห้องมีส่วนทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มาแล้วอย่างเช่นเตียงนะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ ชั้นวางทีวี ครัวนะคะ โซฟา โต๊ะกลางนะคะ ที่เราต้องมาทำเพิ่มก็คือเรื่องของการตกแต่งห้องเพิ่มเติม เช่นผ้าม่านนะคะ รวมถึงของตกแต่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีห้องที่ขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะพาไปดูค่ะ และห้องที่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นขนาด หนึ่ง ห้องนอนที่ใหญ่ขึ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ก็ layout คล้ายๆกันค่ะ แต่จะมีความแตกต่างเรื่องของส่วนของห้องนอนค่ะ ที่จะมี space ใหญ่ขึ้น สามารถวางเตียง single bed ได้ สอง เตียงเหมาะสำหรับการปล่อยเช่านักศึกษาสำหรับอยู่ สอง คนนะคะ ราคาเริ่มต้นของห้องไซส์นี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ ปล่อยเช่าได้ หมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วแต่การตกแต่งแล้วแต่มุมห้องคิดเป็นผลตอบแทนการลงทุนก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ มาพูดถึงเรื่องฟังก์ชันของห้องกันบ้างนะคะสำหรับที่นี่ค่ะก็จะมีในส่วนของครัวที่ให้มาแล้ว มีที่เตรียมใส่ไมโครเวฟไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเตาไฟฟ้าไม่ได้เตรียมไว้ให้เพราะไลฟ์สไตล์ของเด็กๆแถวนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้ชอบในการทำอาหารสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะ provide เป็นเตาไฟฟ้าให้เด็กๆนะคะ ก็สามารถซื้อมาใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้แล้วมีแอร์ให้แล้วนะคะ ยังมีเทคโนโลยีนะคะที่เอาไว้ใช้ในห้องคือเทอร์โมสตัทนะคะ เป็นตัวที่ใช้วัดอุณหภูมิภายในห้องให้อุณหภูมิคงที่นะคะ ควบคุมอุณหภูมิได้ดียิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงมีลำโพงบลูทูธนะคะ ติดไว้ในห้องแล้วน้องๆก็สามารถเปิดเพลงฟังได้เลยค่ะ ดูห้องตัวอย่างเสร็จแล้วเราไปดูส่วนกลางกันดีกว่าค่ะ ว่าในแต่ละอาคารที่บอกว่ามี ยี่สิบ โซนน่ะมีอะไรบ้าง ฟิตเนสที่นี่นะคะมีในสองส่วนนะคะส่วนที่เป็นชั้นล่างมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะ ที่มองเห็นสระว่ายน้ำเหมือนกัน และที่สำคัญค่ะที่นี่มีข้อแตกต่างจากฟิตเนสที่อื่นๆ คือมีในส่วนของ Health Solution นะคะ เอาไว้ตรงนี้นะคะเป็นวัดมวลกล้ามเนื้อองค์ประกอบของร่างกายนะคะ แล้วก็มีห้องประถมพยาบาลนะคะ ไว้ประถมพยาบาลเบื้องต้นรวมถึงมีเซตนะคะ ตรวจความดันจากโรงพยาบาลสมิติเวชและแอปพลิเคชันที่ใช้สามารถเรียกคุณหมอได้เลยยามฉุกเฉินค่ะ การออกแบบล็อบบี้ของที่นี่นะคะ ออกแบบให้แต่ละล็อบบี้เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ มีทั้งในส่วนของ Library Fitness รวมถึงตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือน Co-working Space นะคะ ที่สามารถนั่งทำงานแบบแยกนั่งได้ หรือมีห้องประชุมนะคะ ที่สามารถนั่งประชุมกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มได้เลยค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณล็อบบี้ของอีกอาคารหนึ่งนะคะ ที่มีความแตกต่างกันอย่างที่จิ๊บบอกไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีความโดดเด่นนะคะ เรื่องภาพด้านหลังค่ะ เป็นของคุณโลเลอเดนะคะ นักวาดลายเส้นที่เป็นที่รู้จักในเมืองไทยค่ะ ก็วาด paint ไว้ที่นี่เลยนะคะทำให้ตรงนี้ค่ะเหมือนกับเรามาอยู่คาเฟ่เก๋ๆเลยนะคะ แม่อยากย้อนไปเป็นเด็กจริงๆเลยนะคะ นี่คือห้อง game room นะคะ ที่มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะปิงปองโต๊ะพูลนะคะ รวมถึงห้อง game room ด้านในที่เป็นระบบ วี อาร์ รองรับ PlayStation ไฟว์ ด้วย จะสนุกแค่ไหนนะคะ ลองไปเล่นกันดีกว่าค่ะ โอ้โหนะคะ อันนี้เป็นล้ำมากเลยค่ะ มีเล่นแบบเครื่อง วี อาร์ ได้ด้วยนะคะ แต่เผอิญดิฉันยังไม่ได้สแกนใบหน้าเป็นคนลงทะเบียนนะคะเลยยังเข้าเล่นไม่ได้ตอนนี้เป็น Play โฟร์ อยู่เดี๋ยว เปลี่ยนเป็น PlayStation ไฟว์ นะคะ ก็ล้ำเข้าไปอีกค่ะ ห้องนี้นะคะคือห้อง Creative Entertainment Lounge นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่จิ๊บชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะสามารถนั่งดูทีวี ดู Netflix ดูหนังดูละครได้แล้วนะคะ ยังสามารถไว้ซ้อม present งานนะคะ ประชุมกับเพื่อน แต่จิ๊บว่านะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเข้ามาร้องคาราโอเกะกันมากกว่าค่ะ นอกจากจะมีห้องใหญ่แบบนี้ยังมีห้องเล็กๆ แบ่งย่อยๆไว้อีกนะคะ สามารถใช้งานกันได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะยังมีอีกหนึ่งห้องที่ชอบมากนะคะ อยากจะบอกว่าตอนจิ๊บเรียนก็แอบชอบเล่นเกมเวลาเราเครียดเรื่องเรียนใช่ไหมการเล่นเกมก็ถือว่าเป็นการระบายความเครียดและแถมสร้างจินตนาการไว้ในสมองได้อีกนะคะ ก็สิ่งนี้ค่ะจิ๊บมองว่านอกจากจะลงทุนนะ จะดูแล้วว่าห้องสวยไหมนะคะ ส่วนกลางก็มีความสำคัญมากเลย ยิ่งมีส่วนกลางเยอะคนก็อยากที่จะมาอยู่กันเยอะมากขึ้นนะคะทำให้เราสามารถปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ไปดูห้องเกมกันดีกว่าค่ะ และนี่คือห้อง Superfast Social Connect นะคะ จะบอกว่าเป็นห้อง game room อย่างเดียวคงไม่ได้เนาะมันก็สามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ ซึ่งเก้าอี้ก็ออกแบบมาสำหรับนั่งหน้าคอมนานๆด้วยค่ะ ก็ตอบโจทย์สำหรับชีวิตน้องๆนักศึกษานะคะ ทั้งที่อยากเล่นเกมแล้วก็อยากนั่งทำงานในห้องนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโครงการ Cape Town Space ที่จิ๊บพามาชมในวันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะซื้อโครงการนะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหา โปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ อย่าลืมติดตามเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะสำหรับคลิปหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหนนะคะ อย่าลืมดูคลิปกันนะคะ